Swadi Ka. My name is Michael. Michael We're gonna continue with our study of the book of Acts. Ah, to Today we're gonna continue with chapter eight. <anchamual> <Dimitri> <suffering> On the last chapter, we saw how Stephen was killed by the Jewish religious leaders. <most partially blind kilometers> So in chapter 8, we see what the results are of the persecution. The Jewish believers were concentrated basically in one area, and that was in Jerusalem. Uh, Jews, believers, Jerusalem.

ในคำว่า movement ก็คือในรู้ก่อนการเคลื่อนไหวในเรื่องของพระคริสต์เราก็ใช้ชื่อว่าเป็นการกระจายข่าว gospel คือคำสอนในเรื่องของพระเยซูคริสต์ And gospel is just another way of saying the good news หรือถ้าเราจะแปล gospel อ,อย่างนึ่งเราคงได้ยินคำว่า gospel นะก็คือข่าวดี and the good news is that Jesus Christ saves reconnects Christ us from our sin us our from to and God. ข่าวดีก็คือว่าพระเยซูเนี่ยมาช่วยเราให้รอดเพื่อให้เราได้สามารถติดต่อกับพระบิดาพระเจ้า And remember this is only a few weeks after the day of Pentecost แล้วก็ให้ตื่นให้เราร uh, ะลึกได้ด้วยว่าเนี่ยมันไม่ได้ไกลจากวันที่พระวิญญาณบริสุทธิ์มาประทับที่เพนเทคอสเลย But the believers were absolutely committed and devoted. <laughs> and they grew in their spiritual knowledge and spiritual power very quickly. เราอนุญาตให้พระวิญญาณทำงานเพราะนั้นการเติบโตของสปิริตจะรวดเร็วมาก And we saw that with chapter 7 about Stephen แล้วเราก็เห็นแล้วในบทที่7ที่ว่าทำไมสตีเวนยังเป็นคนใหม่อยู่เลย3-4อาทิตย์2-3อาทิตย์ก็ยังทำงานปฏิหารได้ I remember Stephen was not even one of the apostles แล้วแล้วสตีเวนเนี่ยก็ไม่ได้เป็นหนึ่งใน12สาวกเลยเป็นคนใหม่ We know that the apostles were so powerful that even their shadows were healing people. Mm hmm. เราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสาวก12คนนะ่ะเป็นสาวกที่มีพลังอํานาจมากเพราะเขาเดินเคียงข้างพระเยซูเนาะสามารถแสดงปาฏิหาริย์ได้แบบอย่างพระเยซูอย่างนี้ But now some of the others that are not even apostles are becoming very powerful แล้วตอนนี้เราก็เห็นแล้วว่าแม้แต่แต่สตีเฟนซึ่งไม่ได้เดินเคียงข้างและแค่ได้รับพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยก็สามารถทำได้เหมือนกัน Another of those was Philip อีกคนหนึ่งก็คือฟิลิป

บางคนได้รับพรในการปฏิบัติงานปฏิบัติหน้าที่ในการควบคุมโบสถ์หรือ we, ก่อตั้งโบสถ์ call them pastors. เราเรียกว่าพาสเตอร์ And then there are others that are very good at preaching the gospel to the unbelievers แล้วก็มีคนที่ถูกให้พรให้ preaching คือการเทศเนี่ยต่อผู้ที่ไม่เชื่อให้เชื่อ And

แล้ว apostle And remember Peter and John uh, they were apostles Peter Peter เปโตร John คนเหล่านี้เป็น uh apostle So getting back to Philip Philip was an evangelist มาย้อน Philip Philip เป็น evangelist ก็คือไปพูดประกาศเราไปทั่วเลย So he was going all over Israel converting people to Jesus เขาก็ได้เดินทางไปทั่วประเทศอิสราเอลเนี่ยเพื่อที่จะสอนให้คนกลับใจมาหาพระเยซู so he would preach the message about Jesus the Messiah เขาก็จะกล่าวเทศเกี่ยวกับพระเยซูคือพระผู้ช่วยให้รอด how Jesus saves people from sin เลาเล่าให้ฟังว่าพระเยซูสามารถช่วยให้เราพ้นบาปได้ยังไง how Jesus saves people from hell ทำให้เราไม่ลงนรกได้ยังไง and belief in him allows people to

เราจะเห็นว่ามีผู้คนมากมายเชื่อแล้วก็เปลี่ยนใจกลับใจ But God was blessing what God preaching was was he เพราะว่าพระเจ้าเป็นผู้อวยพรคำพูดที่ถูกพูดออกมา because there was miraculous was signs เพราะว่ามันเป็นมีสัญญาณที่ซึ่งทำให้พลังของสิ่งที่พูดออกมาเนี่ยมันมีมากขึ้น

Qui immediately and <c oughs> และถ้าผู้ผู้รับใช้พระเจ้าคนนั้นคือผู้ผู้ผู้เผยคนนั้นหรือผู้ทำงานคนนั้นเนี่ยมีเฟสองใช้คำว่าเฟสนะไม่ใช่ทุกคนทำได้ให้พอแล้วท่านให้แล้วแต่เฟสของเราไม่พอมันก็จะไม่เหมือนกันเพราะนั้นใช้คำว่าเฟสถ้าคนนั้นมีเฟสพอแล้วได้ออกคำสั่งให้ให้ปีศาจปีศาจซาตานออกมาเนี่ย ปีศาจสีสางสตานเหล่านี้จะไม่สามารถอยู่ในนั้นได้เขาจะออกมาในทันทีเพราะพระคำ And most of the time those evil spirits come out with very little struggle or effort ว uh, ิญญาณปีศาจเหล่านั้นก็จะออกมา uh, ออกมาอย่างง่ายดายผมพูดคำนีใน้ในเรื่องของความง่ายดายเนี่ย เพื่อให้เราเนี่ยเข้าใจว่าไอ้ที่หนังที่เราไปดูปีศาจเอ็กซอซิสที่เราเคยเห็นในหนังอ่ะมันไม่ใช่อย่างนั้น which makes it sound like it's really hard to, to cast an evil spirit <c oughs> out of a human body คือมันทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าการไล่ผีเป็นเรื่องยากมากแต่อีกแหละหนังมันเป็นเป็นหนังเนาะแล้ว a คทอลิกที่ไม่ได้เชื่อพระเจ้าไม่ได้มีอำนาจในการเอาผีออก <laughs> I just s a i d the Catholic is not doesn't have the authority If you're not a real Catholic who believe in God อันนี้อันนี้ที่ครูพูดถึงนี้ไม่ได้ attack Catholic เนาะแต่ให้เราเข้าใจว่าในลัทธิต่างๆที่ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าพระเยซูแค่แอบอ้างว่าเป็นศาสนาแล้วมาอมานเนี่ยเขาก็ไม่มีสิทธิ์เพราะว่าเขาไม่ได้รับพร So dare I say that when you are in faith and you are connected to heavenly father to jesus and to the holy spirit it's actually a pretty easy thing to cast out evil spirits ก็อยากจะคอนเฟิร์มว่าถ้าเรามี faith คําว่า faith อย่างเดียวเลยเชื่อศรัทธาอย่างสุขหัวใจ trust the lord of all your heart เชื่อ ในการที่เราออกคําสั่งให้ผีสางวิญญาณหรือ negative energy ต่างๆออกมานะ่ยมันเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลย so I'm telling you this because Verena and I have no problems casting out evil spirits and we've done so เพราะว่าเราอยากจะบอกว่าเราสองคนเนี่ยก็ได้ได้มี อาการจะพูดว่าไล่ผีก็ไม่ได้หมอผีเนาะแต่เราเนี่ยสามารถสัมผัสได้ถ้าใครมีอะไรแล้วเราสามารถออกคำสั่งให้ผีสางปีาศาจซาตานที่อยู่ในนั้นออกมาได้ And you call yourself a if Christian yourself you ถ้าเราเรียกตัวเองว่าคริสเตียนก็คือชาวคริสและเรามีความเชื่อศรัทธาในพระเจ้าอย่างสุดหัวใจ

แล้วนั่นก็ไม่ได้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งเดียวที่ฟิลิปทำ So he preached the me, the message of good news people believed and got saved เขาได้ประกาศข่าว uh, good news คือขา่าวดีแล้วผู้คนก็ได้ถูกช่วยให้รอด He cast out many evil spirits from people เขาได้ไล่ปีศาจซาตานออกไปจากผู้คนมากมาย and they were very aware of the spiritual world so after the evil spirits were cast out they would believe in jesus and he did another thing he prayed for people to get well ก็อธิษฐานให้คนาสามารถหายจากโรคภัยไข้เจ็บ If they had a physical problem or defect He would pray for them to be healed ถ้าคนเหล่านั้นมีปัญหาเรื่องร่างกายเขาก็จะอธิษฐานให้คนเหล่านั้นฟื้นฟู If they were paralyzed or couldn't walk หรือเขาเป็นง่อยหรือมีอาการที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวหรือเดินได้

ในภาษาคนสมัยนี้เนาะคนสมัยนี้อะไรก็เป็นแบบอะไรนะสมองเป็นโรคประสาทเป็นโรคอะไรเนี่ย but was really a problem of being possessed by evil spirits ซึ่งในสมัยนั้นอนะเขาไม่มีคำว่าโรคประสาทหรือเป็นบ้าแต่มันเป็นการถูกครอบงำสิงจากปีศาจสาตาน The evil spirits would be cast out and they'd be back into their right mind และเมื่อถูกขับไล่ออกไปเนี่ยเขาเหล่านั้นก็จะได้กลับมามีสติเหมือนเดิม The mental would instantly healed illness be miraculously and would การนั้นที่ที่เป็นบ้าหรือเป็นประสาทเสื่อมหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ก็จะถูกหายไปอย่างรวดเร็วสิ้นเชิง so when he preached the good news there would be signs and wonders from heaven like that เมื่อขณะที่เขาประกาศข่าว good news เนี่ยข่าวดีเนี่ยก็จะมีคือพรจากการทำอ,อิทธิริตรปฏิหารคูบคู่ไปด้วย now that's what evangelism

ก็บทที่8นี่ยาวหน่อยมีเรื่องหลายเรื่องอมันไม่จบแต่เอาไว้มาต่อกันในบทที่8ต่อไป until next time อ่ะเราค่อยเจอกันวิดีโอหน้าค่ะ